คลิปนี้ป้านะจะพาไปกราบพระขอพร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อบึงสามพันองค์จำลอง ให้อาหารปลา และวันรุ่งขึ้นเดินทางไปกราบพระพร้อมฟังประวัติของหลวงพ่อบึงสามพันองค์จริง ที่วัดคงสมโพธิค่ะ เรามาถึงบริเวณเขตของวัดบึงล่างแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นที่เราเห็นลิบๆนะคะ จะเป็นมณฑปขององค์หลวงพ่อบึงสัมพันธ์ค่ะ ที่อยู่ริมน้ำบึงสามพันนะคะ บึงสามพันแต่เดิมปกคลุมด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ชุกชุมไปด้วยปลาน้อยใหญ่ รวมไปถึงจระเข้ประมาณได้ถึง 3,000 ตัว ชาวบ้านจึงให้ชื่อบึงนี้ว่า บึงสามพัน ถึงหน้าวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไป วันนี้เราตั้งใจจะมากราบหลวงพ่อแล้วก็จะให้อาหารปลาด้วย นี่เรามีอาหารปลามาให้ปลาด้วยนะคะ นี่ด้านหน้าก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะนี่แต่ว่าเรามาเย็นแล้วค่ะ มีแต่ขนม ตรงนี้มีต้นจันทร์ด้วยค่ะ ออกลูกแล้วด้วย มีบางลูกหล่นมาแล้ว หอมด้วยแหละ นี่ดูบรรยากาศ ช่วงนี้หน้าฝนยิ่งดูสวยนะ เห็นไหมมาถึงแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบหลวงพ่อนะคะ ด้านหน้า ก็จะมีนี่ค่ะ ร่วมช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดบึงสัมพันธ์ล่างนะคะ อาหารปลา 10 บาท น้ำมันตะเกียง 10 บาทค่ะ สตางค์ใส่ตู้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า นี่เห็นไหมคะ 10 10ให้ 30 เลยนะคะ เก็บก่อนค่ะ อันนี้ 1 ถุง อันนี้ 1 ถุงนะคะนี่ แล้วก็ของเราด้วย ห้ามให้อาหารสุนัขหมา อ๋อ โอเค หลวงพ่อบึงสัมพันธ์เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเนื้อสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 19 นิ้ว สูง 31 นิ้ว สันนิษฐานว่าสร้างสมัยสุโขทัยตอนปลาย อู่ทองตอนต้น พบจมอยู่ใต้น้ำที่บึงสามพันเมื่อประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 24 ปีพ.ศ. 2548 ได้สร้างพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อบึงสามพันและสร้างมณฑปเป็นที่ประดิษฐานไว้ที่บึงสามพันเพื่อให้ชาวอำเภอบึงสามพันได้สักการะบูชา อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิติปิโสภควา หลวงพ่อบึงสัมพันธ์ มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจะ ได้แล้ว เสี่ยงเซียมซีแล้ว หาคำหรือหาเรียกอะไรนะ ใบเซียมซีนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ไปดูกัน นี่ค่ะ จะอยู่ข้างเสานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะ ที่บริการแบบนี้นะ ใครอยากได้ก็ถ่ายรูปเก็บไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ ก็จะร่มรื่นดีค่ะ ลมพัดเย็นสบายด้วย ก็เหมาะที่จะมานั่งพักผ่อนให้อาหารปลานะคะ ไหว้พระทำบุญกันเนาะคะ มากินอาหารกันนะทัวร์ เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย เตรียมดู หนึ่ง สอง สาม สเล สเล ชุง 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 ก็นี่กระปุกสุดท้ายละ กระปุกนี้เป็นกระปุกอาหารปลาที่บ้านค่ะ ปลาที่บ้านไม่ชอบกินอาหารยี่ห้อนี้ ก็เลยตัดสินใจเอามาให้ปลาที่วัดดีกว่า ที่บ้านกินแบบเลือกกินด้วยค่ะ ดูนะคะ ให้เล็กหน่อยนะลูก กินกันได้ไหมอะ มาแล้ว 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 วันนี้เรามากราบหลวงพ่อบึงสัมพันธ์ที่นี่แล้วนะคะ พรุ่งนี้ป้าจะพาไปกราบหลวงพ่อบึงสัมพันธ์องค์จริง ที่วัดคงสมโภชหนองไผ่ค่ะ เราอยู่ที่ตำบล เว้ยตำบลบ้านโพดนะคะตำบลบ้านโพดอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเรากำลังไปที่วัดคงสมโพธิซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อบึงสัมพันธ์อยู่นะคะตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าแล้วค่ะ วัดอยู่ทางนี้ค่ะ วัดคงสมโพธินะคะ เข้ามาในบริเวณนั้นก็จะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้หลากหลายเลย ต้นพิกุลนี่ ในวัดนี้ก็จะมีโบสถ์เก่าด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ อยู่ซ้ายมือค่ะในโบสถ์เก่า โบสถ์เก่าสมัยอยุธยานะคะเก่ามากเก่าจริงๆนี่เดี๋ยวพาไปชมด้วย เราเข้ามาในวัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปกราบหลวงพ่อบึงสัมพันธ์กันค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนี่ค่ะให้เป็นโบสถ์เก่าของที่นี่นะคะ สมัยอยุธยาเลยนะคะนี่ นี่ไง หลวงพ่ออยู่นี่ไง โอ้ที่นี่มีตู้พระธรรมด้วย อันนี้ตู้พระธรรมเก่าเหรอคะพระอาจารย์
ใช่ตู้พระธรรมเป็นตู้พระธรรมตั้งแต่สมัย อยุธยา ลายพุทธน้ำ
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูขอกราบหลวงพ่อแป๊บนึง
หลวงพ่อบึงสัมพันธ์เป็นพุทธรูปในสมัยอู่ทอง
เจ้าค่ะ
มีขนาดหน้าตัก 19 นิ้วสูง 31 นิ้วสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ก็คือในสมัยอู่ทอง ก็ซึ่ง ตามตำนานปู่ย่าตายายได้เล่าให้ฟังว่า มีหน้าแล้งชาวบ้านก็พากันไป ทำมาหากินก็คือไปหว่านแหไปยกยอบ้างไปดักข่ายบ้างที่บึงสัมพันธ์ ก็มีวันหนึ่งมีหญิงคนหนึ่งชื่อนางมอนแต่เราก็ไม่ทราบนามสกุลคือมันเป็นเรื่องเล่า
ค่ะ
ไปยกปลาก็คือยกยอจนหมดวันไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว จน จะค่ำ จะทำการล้างยอแล้วก็จะกลับบ้านปรากฏว่ายอไปติดวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เลยให้ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายแล้วก็ลงไปช่วยกันดูปรากฏว่าติดเกศพุทธรูป ก็ดีใจก็เลยอัญเชิญพุทธรูปนั้นขึ้นมา ก็โดยได้การอัญเชิญก็คืออุ้มขึ้นมาแล้วก็ใช้เครือไม้มัด ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเรียกมัดสแลก แล้วก็ช่วยกันหามมาก็คือหามข้างหน้าข้างหลังเขาเรียกว่าหามมา ก็ในระหว่างทางก็ถกเถียงกันมาตลอด ว่าพุทธรูปนี่ได้มาแล้วบางคนก็บอกต้องเป็นสมบัติของยายมอนบางคนก็บอกต้องเอาไปไว้บ้าน แต่บางคนก็บอกว่าถ้าได้แล้วต้องเอาไปไว้วัด ก็จนจะเกือบจะถึงวัดแล้วมาถึงระหว่าง ตรงคลองไผ่ขวาง ตรงนั้นเรียกหนองคันหาม
อืม
ก็ เถียงกัน จนเกิดปาฏิหาริย์หลวงพ่อนี้ได้ หนักขึ้นแล้วก็คานหามนั้นหักลง
อืมค่ะ
นางมอนก็เลย แปลกใจก็เลยไปเด็ดดอกไม้5ยอด แล้วก็อธิษฐาน ว่าถ้า พุทธรูปนี้จะไปอยู่บ้านก็ให้ขึ้นอย่างง่ายดายก็ปรากฏว่าไม่ขึ้น พออธิษฐานว่าถ้าพุทธรูปนี้จะมาอยู่วัดก็ให้ขึ้นอย่างง่ายดาย แต่ในสมัยนั้นวัด ในตำบลบ้านโพธิ์มีอยู่2วัดคือวัดโพทอง ก็คือวัดคงสมโพธิปัจจุบันนี้แล้วก็วัดโพเจดีย์ลอยก็เลยเสี่ยงอธิษฐานว่า ถ้าจะไปอยู่วัดโพเจดีย์ลอยก็ขอให้ขึ้นก็ปรากฏว่าไม่ขึ้น
ค่ะ
พอเสี่ยงครั้งสุดท้ายครั้งที่3บอกว่าจะมาอยู่วัดโพทองคือวัดคงสมโพธิ
อืม
ให้หลวงพ่อนั้นยกขึ้นอย่างง่ายดายก็เลยนำมาประดิษฐานณที่วัดคงสมโพธิ
ค่ะ
อยู่จนถึงปัจจุบันนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะ
อ๋อเจ้าค่ะแล้วถ้าเกิด ชาวบ้านค่ะอยากจะมากราบองค์หลวงพ่อเนี่ยค่ะจะพระอาจารย์ตรงนี้เปิดให้บริการยังไงเจ้าคะ
ก็เปิดรับ พุทธศาสนิกชนและผู้ที่จะมาสักการะขอพรหลวงพ่อก็เปิดรับญาติโยมทุกวันจ้ะ
อืมก็คือมาได้ที่อาคารนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่จะมาได้ที่อาคารหลังนี้
อาคารนี้มีชื่อไหมเจ้าคะพระอาจารย์
เป็นอาคารรับรองนะ
อ๋อค่ะ
เป็นอาคารไม้สักรับรอง
ขอเจ้าค่ะ ที่นี่ยังมีของล้ำค่าคือตู้พระธรรมลายรดน้ำสมัยอยุธยาที่มีลวดลายอันวิจิตรด้วยฝีมือช่างชั้นครู อีกทั้งยังมีพระธรรมคัมภีร์โบราณสมัยเดียวกันเก็บรักษาไว้อย่างดี นับเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ของการนับถือพระพุทธศาสนาในเมืองไทย จากนั้นพระอาจารย์พาไปชมโบสถ์มหาอุดอายุกว่า 300 ปี เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน มีขนาดเล็กกว่าอุโบสถทั่วไป หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผา มีประตูเดียวไม่มีหน้าต่าง บริเวณภายนอกอุโบสถมีศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลในสมัยอยุธยาตอนกลาง คือใบเสมาหินทรายล้อมรอบโบสถ์ซึ่งเป็นเขตพุทธาวาส มีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 ที่มีสภาพสมบูรณ์ ภายในโบสถ์มีหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอยุธยาเป็นพระประธานในโบสถ์ มีรูปจิตรกรรมฝาผนัง นับได้ว่าวัดนี้เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าต่อการศึกษาหาความรู้แก่เยาวชน และผู้สนใจได้เป็นอย่างดี
ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนมาร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถมหาอุดหลังนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงเหมือนอย่างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเหมือนเดิม ซึ่งในปีนี้ได้กำหนด ไว้ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งได้เชิญท่านหม่อมหลวงสรรีกิติยากรมาเป็นประธานในการทอดกฐินในครั้งนี้ สุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีองค์หลวงพ่อบึงสัมพันธ์และบารมีองค์หลวงพ่อพระทองในโบสถ์จงปกปักรักษาพุทธศาสนิกชนและญาติโยมทุกคนทุกท่านที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลและที่จะมาร่วมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อบุญสัมพันธ์จงเจริญด้วยอายุวรรณสุขะพละปฏิทานทานสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ